ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ประโยคนี้คือแก่นแท้ของตำนานดอกกุหลาบ หรือมัทนะพาธาครับ เริ่มที่นางมัทนา นางฟ้าที่ปฏิเสธรักเทพบุตร สุเทษอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความแค้น สุเทษจึงสาปนางให้มาเป็นดอกกุหลาบบนโลกมนุษย์ แต่จะกลายร่างเป็นคนได้แค่คืนวันเพ็ญเท่านั้น ท้าวชัยเสน กษัตริย์ที่มีมเหสีอยู่แล้ว ดันมาเจอมัทนาตอนเป็นคน แล้วเกิดความหลงรักอย่างรุนแรง แรงรักทำให้หลงหน้ามืดตามัว พานายกลับวังทันที โดยไม่สนผลที่จะตามมา สุดท้าย ความหลงก็นำมาซึ่งหายนะ เจ้าชัยเสนหูเบา เชื่อคำใส่ร้ายว่านางมัทนามีชู้ ด้วยโทสะสั่งประหารนางทันที แม้นางจะรอดมาได้ แต่ก็ต้องกลายเป็นกุหลาบไปตลอดกาล เพราะไม่ยอมรับรักใครเพื่อแก้คำสาป ชัยเสนมารู้ความจริงก็สายไป เหลือแค่กอกุหลาบไว้ดูต่างหน้า นี่แหละครับ บทเรียนราคาแพงของความรักที่ขาดสติ